ไปยื่นตรงที่ต่าง
ไม่แน่ใจว่ายื่นได้
ก็
น่าจะทุกที่เนาะ
ผมว่าไปปรึกษาสรรพากรเองดีกว่าแต่ละคนแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันครับผมตรงนั้น
แล้วต้องมีอะไรติดไปด้วยบัตรประชาชนหรือว่าอะไร
ก็แน่นอนครับ
สรรพากร
บัตรประชาชนต้องยื่นอยู่แล้วครับ13 หลัก
คนต่างจังหวัดนะมันไม่ใช่บ้านเราหรอกนะจะยื่น
โอเคครับ ครบทุกคำตอบครบทุกคำถามนะ
ภาษี
ลงเลยครับลงในช่องตัวเองเลยนะครับ
ต้องยังมีไม่ถึงพอ
เวลา ทีนี้พอเราลงคลิปเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไลฟ์ ถ้าใครอยากจะถามเรื่องว่าลุงไปจ่ายค่าอะไรบ้างนี้เราก็พูดตามไลฟ์มีคอมเมนต์มาก็ตอบเขาเลยให้ไปดูที่คลิปช่องของเราอย่างนี้ได้เลยครับผม
อ๋อตูมตามมาทันพอดีเลยนะ ลุง
ครับได้เลยครับ
ตูมตามมาทันพอดีครับ
ครับ
ทันตอนจบ
ครับสวัสดีครับ
กล้องเปิดมาแต่บ้านเลยครับนี่ เอาหันกล้องให้ลุงดูหน่อย
หูขี้ตาขึ้นมาเลย
เฮ้ย พูดอย่างนี้
อยู่ไกลก็คนในพื้นที่ไปยื่นได้ ถ้าคิดว่ารายได้ตัวเอง
โอ้โหตูมตามลากมาแต่บ้านแล้วครับมา
ถ้ารายได้ไม่ถึงก็ไม่ได้เสียครับไม่ต้องไปกลัวครับ นะ ก็เหมือนกับ เราเป็นเกษตรกร เราเป็นเกษตรกรคนธรรมดาปกติเราต้องเสียภาษีแผ่นดินอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคนธรรมดาที่ไม่มีงานทำรับจ้างทั่วไปอะไรพวกนี้ถ้ารายได้ไม่ถึง 150,000 บาทต่อปีอ่ะคุณก็ไม่ต้องเสียครับ ใช่ป่ะ ยูทูบเบอร์ก็จะมีขีดจำกัดอยู่ว่าต้องสูงต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะต้องเสีย คงต้องมีอ่ะต้องมีเงื่อนไขครับ ต้องมีเงื่อนไขครับอะไรทุกอย่างต้องมีเงื่อนไขครับการเสียภาษีต้องมีเงื่อนไข แล้วก็ฝากเลยด้วยเรื่อง โรคโควิด อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าใครดูตามเฟซตามอะไรนั่น เห็นไหมครับ แถวเมืองใหญ่เมืองที่เขาอยู่กันแบบ คนเยอะๆไม่ต่างจาก <laughs> นะผมเห็นภาพเลยผมบอกโอ้โหขนาดนี้เลยหรือ
เอางี้ไหมผมมีข้อเสนออยู่เกี่ยวกับโควิดเนี่ย เราเอาให้เสือทำไหม เสือ มันจะมีกระชายมีขิงอะไรมะนาวอะไรนี่เราทำกินทุกวันแล้วเราใส่แกลลอนใส่ อะไรมาเนาะ เท่าไหร่แล้วช่วยกันเนาะ
เป็นน้ำสมุนไพร
ใช่กินแทนน้ำน่ะ นี่ผมก็ต้มกินทุกวันนะ
ได้ครับ
งบเท่าไหร่แล้วก็ มาคุย
มันก็มีวิธีการรักษาตัวเองเบื้องป้องกันเบื้องต้นอยู่ พอ เราใช้เกลือเนี่ย
อ่ะมีเกลืออีกเหรอ
ใช้ความเค็มของเกลือเนี่ยผสมน้ำอุ่นกลั้วปากอ่ะ กลั้วปากเราตอนเช้าอ่ะ
โอ้
ใช้ความเค็มหน่อยนะ ใส่เกลือให้เค็มหน่อยไม่ต้องไปกลัวเค็มเกลือยังพอเค็มได้นะ กลั้วปากเสร็จ แล้วก็ใช้น้ำมะนาวบีบใส่กับน้ำอุ่นใส่เกลือนิดนึงก็จิบครับแต่ต้องใช้ความอุ่นนะ เพราะความเค็มกับความเปรี้ยวของ
ปานมาทันพอดีเลยโอ
วิตามินซีมันจะช่วย
้เยี่ยมเยี่ยมเร็วจังเลย
ล้างลำคอ มันก็เป็นการป้องกันเบื้องต้น หรือไม่ใครอยากจะไปเอา ใบดีหมีมา
ใบดีหมี
บด ผสมกับ
ใบดีหมีเป็นยังไงอะลุงเอ้ยใบดีไหน
น้ำผึ้ง ทานทุกวันก็ได้
นั่นไงตรงนั้นเนี่ย
โอ้ยสาบเสือมันมีทั่วไปจ้า
จับเสือเยอะแยะ
นู่นแถวข้างทางเต็มไปหมด แถวนู้นก็มีมั้งสาบเสืออยากให้ชี้ดูไหมว่าสาบเสือเป็นยังไง
เยอะแยะพี่นัทอย่าไปเอา
ใบมันคล้ายๆกับใบไอ้ ทองอุไรนี่แหละ เออนั่นน่ะอยู่ในบ้านนั่นน่ะใบสาบเสือน่ะ
ผักกระโตนผักกระโตนบ้านเฮานั่นแหละ
เออนั่นแหละครับใบพักกระโตนนั่นแหละครับ
ผักกระโตนผักยาขิวผักกระโตนบ้าน
ใบพักกระโตนบ้านเฮาน่ะอย่าไปเอาเด้ออันใบยิงๆงอๆที่มดแดงไฟมันห่อไปน่ะอย่าไปเอาเด้อไม่ใช่ไข่มดแดงนั่นน่ะ เอาใบงามๆจ้า
ก็ลุงก็ชี้แจงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปรับชมดูในคลิปนะคะลุง
คนกรุงเทพไม่ค่อยรู้อะไรหรอกคนกรุงเทพอ่ะ
น่าจะกำลังอัปโหลดคลิปอยู่นะคะ
นั่นแหละครับต้นยาขิวบ้านเฮานั่นแหละครับอันนั้นก็แม่นครับ
ใบสาบเสือบ่รู้รู้แต่ใบยาคิว
อันเดียวกันครับ Yeah, the same same
เช่ม
same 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 same. Yeah, yeah.
ถึงขั้นกับพูดภาษาอังกฤษใส่กัน
ไม่ต้องซอกันไม่ต้องซอกัน
เมียนเมียนบ่ยายเมียนบ่
อันเดียวกัน
ไม่ต้องซอก
สาบเสือกับยาเขียว
Same ใช่ใช่
สระบ่
กับใบผักกระโตน
อีสนมนะ
บอกเหมือนกัน
มี
สนมนะ
อะไรถามอีกไหมครับ นะ อุ้ยอย่าเครียดกันเยอะขำๆหน่อย
ไม่ไปหน่อย
ปาดาก็พูดอยู่คนเดียวไม่หยุดเลยอ่ะ พูดอะไรนักหนานี่
ลุงเอาไม้แมนมาเอา
ฮะ
เอาไม้แมนมายื้อเอา